เล่าให้ฟังว่า จุฬาลงกรณ์อ่ะถ้ารีบเข้ามีคณะใหม่ของพระเทศนั่นแหละเป็นคณะของลูกในหลวงคนโตคนแก่ๆเห็นปะ ทำคณะเกี่ยวกับการเกษตรขึ้นมา ทำคณะเกี่ยวกับการเกษตรขึ้นมาหน้าเริ่มหมองแล้ววะ จริงดิ การเกษตรขึ้นมา หอม นงที่นอน หอมมากช่วงเนี้ย <laughs> จริงๆชอบหอมชอบดู พอเวลาร้อนนะแดดร้อนๆอุ่ๆนะห้องมันก็ไม่เหม็นนะมันจะหอมอะ น่านอนเหมือนห้องมิโกะห้องมิโกะก็เป็นอย่างนี้ จริงดิจริงเราชอบต้องไปเล่นห้องมิโกะอ๋อจะบอกว่า เราจะจับแต่ตังค์ที่เป็นเศษใช่ปะสมัยก่อนตลาดบางแคนะไม่มีแกต้องเข้าใจดิว่าแม่ค้าเขาสู้มานานหมายถึงว่าเขาสู้ขายสู้ทนมานานใช่ปะว่ามันเป็นธุรกิจรายได้ใช่ปะ มันแบบว่าแต่ก่อนไม่มีโดม โดมปัจจุบันมีโดมสบายแล้วไงเย็นสบายมีพัดลมมีอะไรเงี้ยแล้วก็สะอาด เหมือนจะขายแพงนะแต่พอเข้าไปถูกร้านที่ใหญ่ๆส่วนมากขายถูก จริง และยิ่งสะอาดด้วยนะอยู่ได้เลยใช่ปะ จริงเราก็คิดอยู่ว่าเราก็อยากจะได้ลูกชายแบบว่ารวยๆใช่ปะโอ้นี่ฉันบอกอะไรให้ตลาดไทยอ่ะซื้อเนี่ยซื้อเตียงอ่ะไอ้เนี่ย <laughs> ถึงว่าบ้านเขารวยนะเว้ยซื้อเตียงหลังหนึ่งอ่ะเป็นแสนอ่ะจริงรวยชิบหายเลยคนที่อยู่ตลาดไทยอ่ะ โอ้ ไม่รวยจังวะ <laughs> แบบว่าเขาประหยัดไงไม่ต้องภูมิใจสีผิวบ้างอะไรบ้างเข้าใจปะล่ะ ฉันรวยพวกแกเนี่ยนี่เจ้าของตลาดไทยเนี่ย รู้ยัง <laughs> ไอ้เหี้ยนะเขาหาว่ากูผิดปกติ เขาบอกมาว่าเนี่ยเจ้าของเลยเนี่ย หมดเวลา จบแม่ละไว้ <laughs> โอ้ย น่ากินเวลาไปตลาดไทยนะ องุ่นร้านนี้ก็สวยแบบธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เรารักที่สุดเราชอบมากเลยเราอยากทำมากเลยอ่ะ ขายพวกผลไม้นำเข้าส่งออกที่ตลาดไทยเราชอบขายของเข้าใจปะโหงวเฮ้งเราดีเราขายได้เกี่ยววะเกี่ยวไม่จะขายไม่ได้แต่มันประมูลแพงไงแบบ มากเลยนะต้องรีบไปลงแบบลงยากอะก็เหมือนตลาดบางแคหาลงไม่ได้แล้วไงแม่ค้าที่แบบขายไม่รู้จุดจริงๆนะอยู่ได้ไม่นาน นี่ก็อุดหนุนลุงเจี๊ยบนี่ก็ขายอันดับหนึ่งของตลาดเหมือนกันแม่เขาชอบคบคนที่แบบอันดับหนึ่งด้วยกันเขาจะว่า จริงจริงเจี๊ยบมีโรงงานน้ำพริกไงโรงงานมะพร้าวแกจะขายพวก อะไรพวกเนี้ยเขาจะขายน้ำพริกแต่เป็นน้ำพริกปั่นนะสะอาดทำอะไรเงี้ยเขาจะนั่งทำของเขาไปนะมีโรงงานน้ำพริกโรงงานมะพร้าวโรงอะไรเงี้ยของเขาเองเลยนะสะอาดแล้วก็มาจำหน่ายที่เนี่ยตลาดเนี้ยรายได้เขาดีเพราะว่าเขาขายเป็นอย่างๆไงแม่กูก็ไม่เข้าใจว่าจะขายเป็นอย่างๆใช่ปะ แม่แกเป็นคนแบบชอบขายของพอมีพอกินนะแกชอบกินของที่ร้านก็ขายได้แบบเรื่อยๆอ่ะ เหลือบ้างอะไรบ้างมันเก็บมาไว้กินได้ไงเรื่องของเรื่องคือแม่ไม่ต้องซื้ออะไรเลยที่ร้านอ่ะเข้าใจไหมล่ะ แล้วลูกค้าก็หนาแน่นให้การตอบรับดีเวลาผลไม้นะแม่เขาจัดเรียงนะเรียงแบบเป็นตั้งเลยนะให้ลูกค้าเลือกได้เลยได้นะตรุษจีนนี่เป็นช่วงที่แบบ เจ๋งที่สุดของการขายของเราชอบแม่ไม่ชอบให้เราแบบว่าเราเกะกะแม่เราว่าอย่างนั้น เนี่ยทั้งตลาดอะชมเราสวยหมดเลยนะจริงๆนี่ยังไม่รวมการศึกษาเรากับฐานะหน้าตานะเนี่ยจริงๆนะนี่ support เลย จริงๆเราเคยจับเช็คแล้วนะเนี่ยเกิดมาจับตั้ง100,000ฮะจริงดิจริงแค่จับเช็คแบบว่าคนรวยใช่ป่ะพวกสินเชื่อเงินผ่อนใช่เราจะให้เช็คนะแล้วมาไงแล้วนะเราก็จะให้มีกบไปฝากที่ธนาคารจะเวลานี่ยังไม่บอกเนี่ยว่าได้สมบัติเยอะเนี่ยถ้าตายนี่ได้บ้านมาแล้วเนี่ยนี่ก็จะได้สมบัติจากหลวงด้วยเขาจะเวลาคนแก่ขี้เหงานิสัยไม่ดี ไม่ได้ผิดกฎหมายเราไม่อยากโดนจับเขาใจว่าเราไม่มีเงินประกันตัว เดี๋ยวมัน